สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วเด้อค่ะเนาะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ วันศุกร์วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก เนาะค่ะ เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะ เป็นจังไดแน่ค่ะ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ มีผู้ใดโชคดีมั่งเนาะค่ะ กะเพ่นกะหมานแน่หน่อยนึงเนาะค่ะ พี่พหัสกะหมานแน่หน่อยนึงเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดถูกแน่ค่ะ ดีใจด้วยเด้อค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ถูกกะสู้ต่อเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะ โชคไผโชคมั่นเนาะ พี่พหัสก็บ่ถูกมาหลายงวดแล้วค่ะกะงวดนี้เพิ่นก็มาถูกเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เด้อค่ะ เพ่นก็จะพา เอฟ ซี ไปขอแนวทางกับพี่พหัสเนาะค่ะ แล้วก็จะสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นถูกหลายหรือถูกหน่อยเนาะค่ะ <laughs> กะเข้ามาแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้ด้วยเด้อค่ะเนาะ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ ถ้าผู้ใดมักแนวทางฮานอยหรือลาวพัฒนาเนาะค่ะก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ทุกๆเมื่อนะคะ ช่องน้องคำแพง channel จะมีแนวทางฮานอยดีๆเด็ดๆ แล้วก็ลาวพัฒนานะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกๆวันเด้อค่ะ ค่ะ ผู้ใดเขามาต้องการจะสั่งจองบูชานะคะพญาเล็บคุด แล้วก็ครีมแคลเซียมยาตานะคะกะสั่งจองมาได้ที่เบอร์เพ่นขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ และผู้ใดจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ เข้ากลุ่มแนวทางฮานอยเนาะก็ทักไลน์มาได้ค่ะ เพ่นจะดึงเข้ากลุ่มให้เด้อค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะค่ะ เข้าฟรีเด้อค่ะบ่ได้ใช้จ่ายอีหยังเด้อค่ะก็เข้ามาได้เนาะ ทักไลน์มาทักไลน์มาแล้วก็บอกว่าจะเข้ากลุ่มด้วยค่ะ เพ่นเพ่นก็จะดึงเข้ากลุ่มให้เพราะว่าบ่ได้ใช้จ่ายอีหยังค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนาะก็จะเป็นกลุ่มให้แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะกับอ่ารัฐบาลไทยก็ให้เนาะค่ะ แต่ว่าจะให้น้อยเนาะจะไม่ค่อยมีหลายนะจะบ่มีหลายเนาะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะมีของแค่ของเซียนศรีสะเกษเนาะแล้วก็ของช่างคมนะค่ะเอาค่ะ เดี๋ยวเพ่นจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ ไปตามแนวทางของพี่พหัสเนาะว่าพี่พหัสจะได้ตัวใดเนาะมื้อนี้ของเมื่อวานนี้เพิ่นก็เข้าเนาะค่ะถ้าเอาเข้าสองน้อยน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี เนาะเดี๋ยวเพ่นจะพา เอฟ ซี เข้าไปตามแนวทางของพี่พหัสเลยนะคะ คุณพหัสสวัสดีตอนเช้า
ฝากขอโทษเอฟ
เอฟ ซีหน่อย
ซี สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
งวดนี้ไม่พลาดแน่นอน
ทำงานอยู่ค่ะ เอฟ ซี เอาคือมั่ว
สี่ครับ ว่าไงว่าไง
ว่าไงจะจะสัมภาษณ์เรื่อง <coughs> ถูกหวยกี่บาทเมื่อวานนี้
ถูกไม่เยอะหรอกเขาได้ตังค์เขาได้ซื้อขนม
<laughs> เนี่ยนะ เอฟ ซี ถามพี่พหัสให้หน่อย พี่พหัสถูกเยอะไหมเนาะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
ฮานอยเข่าบอเมื่อวานเนี่ย
เข้านะบนล่างเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เข้าบนล่างบ่
เมื่อวานเข้า
อืม ลาวอ่าหวยใหญ่ก็ถูกก็เข้าเนาะ ฮานอยก็เข้าเนาะเมื่อวานนี้เป็นพระเอกเลย
อานนท์
คุณพหัสเป็นพระเอกเลยเมื่อวานนี้ ถ้าออกเก้าสามนะคุณจะได้เยอะเนาะ
ใช่
ไปออกเจ็ดสามเนาะเพราะว่าเจ็ดสามเป็นตัวร่องเพิ่นเนาะค่ะ
จะถามได้ได้ได้บนล่างอยู่นะมันก็ได้บนล่าง
ได้บนล่างอยู่แต่ว่าจะหนักตัวหนักก็เป็นเก้าสามเนาะ
ใช่หนักเก้าสาม หนักที่เก้าสาม
เมื่อวานนี้เป็นพระเอกของบ้านเลยนะของของช่องเลยนะคุณน่ะ ไหนตัวไหน ถูกบนล่างเออฮานอยเข้าสองนอยบ่
ช่วงสองน้อย
เข้าสองนอยเนาะค่ะเมื่อวานเนี้ย
ปกติแล้วก็ วี ไอ พี
ปกติและ วี ไอ พี เนาะหนึ่งห้ากับหนึ่งแปด
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้านะเข้าแปดหนึ่ง
เข้า แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเหมือนกัน
แปดหนึ่งตรงๆบ่
แมนออกแปดหนึ่ง
แม่นเนาะมันออกแปดหนึ่ง
ออกแปดหนึ่งครับ
ของของคุณออกตัวกลับเนาะ
ออกตัวกลับนี่ตัวกลับนี่ก็ตัวกลับ
อ๋อ
ประมาณเนี้ย อืม
วันนี้จะไปทำงานที่ไหน
ไม่รู้ดู
ไปตามของเซียอาจารย์สิงห์บ่
อาจารย์สิงห์
กับน้องยาย่าเนาะ
อาจารย์สิงห์ดู
น้องยาย่าเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ เอฟ ซี รอดูคลิปพี่พหัสเลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวผมขอเลขบัญชีให้ครับ
คำแพงยังบ่ตื่นอยู่ว่าจะเอา
ไม่ตื่นเลย
ว่าจะเอาคำแพงไปนำพอเพิ่น
ไม่ต้องไปหรอก
<laughs> ไปนำแหน่
บอกให้ไป
ให้ไปนำแหน่
บอกให้ไปหรอก
เป็นหยังคือบ่อยากให้ไปนำ
ทำงานคนเดียวมันสะดวกกว่าหลายคน
แม่นบ่น้อบ่แม่นมีหม้องไปบ่น้อ
หาผู้สาวเนาะ
หาผู้สาวไส
จักแล้ว
ผู้สาวอยู่เรือนนี่ก็มี
สาวใส่
<laughs> ไหนมาเบิ่งฮานอยวันนี้หน่อย วันนี้ให้แม่นๆอีกเด้อเนาะค่ะ
เข้าอยู่แล้ว วันนี้นะ
อ๋อ บอก เอฟ ซี หน่อย
เข้าเข้าแน่นอนวันนี้นะ
ทำงานใช่ไหมทำงานจะบอกเอง นี่ค่ะ เอฟ ซี ทางช่องค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ค่ะ สามนอยเด้อค่ะ วิ่งลูดสองกับสามเนาะเอามื้อนี้มีละมีลาวพัฒนาด้วยเนาะ
ใช่
สองกับสาม เด่นที่สามรองสองเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูดเนาะ
เงินค่าส่งแล้วสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ต่อหนึ่งองค์
ก็ จับคู่ให้สองหกสองเจ็ด สองแปดสองเก้าเนาะ แล้วก็สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ เพิ่นเน้นที่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
แนวทางฮานอยค่ะ ล่าสามนอยของพี่ประหัตวิ่งลูดสองกับสามเด่นที่สามรองสองเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูด
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
จับคู่กับสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะค่ะ ตัวเน้นกับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ เอฟ ซี ส่วนลาวพัฒนาของพี่พหัสวิ่งลูดหนึ่งกับสามลาวพัฒนาวัน พุธเข้าเนาะเก้าสามเนาะ
ใช่
เข้าเก้าสามค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ตามต่อเนาะค่ะของพี่พหัสลาวพัฒนาหนึ่งกับสาม เด่นหนึ่งรองสามเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูด จับคู่ขึ้นหน่อยคู่แท้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าค่ะ
อืม
เอฟ ซี
แค่นั้นพอ
คือบ่เอาเจ็ดสามเนี่ยบางเทื่อมันออกนำ
อืม ไม่เอา
หวยใหญ่
เอานี่แหละพอแล้ว
เห็นบ่
อืม
อ๋อมั่นใจแล้วโอ้ก็สามเจ็ดดีเด้เนาะ
เนี่ยสามเจ็ดก็มีอยู่
มา สามเจ็ดสามเก้ามีอยู่ ค่ะ
เอาสี่คู่ก็พอแล้ว
สี่คู่ก็พอแล้วเนาะ ไม่เปลืองทุนค่ะ เอฟ ซี
น่าจะเข้า
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะของพี่ประหัสเนาะค่ะ มาเบิ่งต่อของ เซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะว่าได้ตัวใดมื้อนี้เนาะ
เซียนเชียงใหม่
<coughs> เซียนเชียงใหม่ฮานอยวิ่งลูดหกกับเจ็ดค่ะเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี ตัวนี้ คือไปหมุนอยู่แจ๋แท้ นี่ค่ะ ฮานอยวิ่งลูดหกกับเจ็ดเด่นเจ็ดรองหกเนาะ จับคู่ให้หกหนึ่งหกสอง หกสามหกสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เด้อค่ะ ตัวเน้นก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดหกกับเจ็ดเด่นเจ็ดรองหกเนาะ จ้ะ
ไว้ก่อนเอาวางนั่นแหละ
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ
เอาไปเอาไหม
นี่ค่ะแนวทางฮานอยส่วนลาวพัฒนาของ เซียนเชียงใหม่ก็มีวิ่งลูดเก้ากับสามค่ะ เด่นสามรองเก้าเนาะ จับคู่ก็สามเก้าสามแปดสามเจ็ด เก้าสามเออเก้าห้า เก้าแปดเก้าเจ็ดเด้อค่ะ ตรงกันกับของพี่ประหัสสองคู่เนาะค่ะ
ตรงกันตัวไหน
สามเก้าสามเจ็ดค่ะ
อ๋อเก้าสามเจ็ด
นี่ค่ะ เบิ่งเทียบใส่กันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาเด้อค่ะมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเฮงๆรวยๆปังๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ คุณพหัส
มากครับผม ฝากกดติดตามช่องน้องคำแพงด้วยเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซีทางช่อง
ขอบคุณค่ะ นี่เนาะสุดท้ายแล้วเพ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพนทุกๆวันนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ก็ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะ ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ บ้านหมวย เอ่อ บ้านเฮงรวยทรัพย์ เอ่อ บ้านเฮงทรัพย์แปดแปดนะคะ กับบ้านหมวยรวยทรัพย์แปดแปดก็จะเป็นสาขาเดียวกันเด้อค่ะ บ้านเฮงทรัพย์แปดแปดเนาะ รอรับไซต์ให้บริการ เอฟ ซี ทางช่องจะไปสั่งตำไทยตำลาวก็สั่งที่บ้านเฮงทรัพย์แปดแปดเด้อค่ะนะคลิปนี้เพ่นก็ขอขอบขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ